ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ กลางปีอย่างนี้หลาย ๆ บริษัทเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ และสินค้าที่ผมจะมาเปิดให้ดูวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ที่เขามีโปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันว่าวันนี้ผมได้อะไรมานะครับ นี่อันนี้จะเป็นของ BsaB นะครับ เป็น Mid Year Sale นะครับ แค่ สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนา สองห้าหกหก นะครับ คือสินค้าทุกอย่างของ BsaB เนี่ยก็คือจะซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งผมมีอย่างเงี้ยสองกล่องนะครับ อีกกล่องหนึ่งวางอยู่ตรงนู้นนะฮะ อันนี้ก็คือของที่จะได้มาทั้งหมดนะครับ ก็คืออันเนี้ยซื้อ หนึ่ง ชิ้นก็จะได้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ อันนี้นะครับอย่างแรกนะนี่เห็นไหมเอออันนี้จะเป็น Pillow Mist นะครับนี่แกะให้ดู Pillow Mist เนี่ยก็คือจะเอาไว้ฉีดแบบพวกเครื่องนอน พวกหมอน พวกอุปกรณ์บนเตียงแล้วความพิเศษของ BsaB เขาก็คือมันจะไม่ทิ้งคราบเหลืองนะคือถ้าผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยเวลาเราฉีดไปที่หมอนเนี่ยมันจะเป็นคราบเหลืองๆเป็นดวงๆนะครับไอ้พวกของ BsaB เนี่ยจะไม่เป็นนะครับ นี่อันนี้เป็น Pillow Mist นะครับนี่ ถ้าใครจะซื้อแล้วก็ใช้เองหนึ่งอันแล้วก็เก็บไว้เป็นของขวัญอีกหนึ่งอันก็ดีนะครับนี่ซึ่งผมมีเยอะมากนะมีหลายกลิ่นมากอ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะ ฟรุปอ่าอันนี้ก็คือ Pillow Mist นะครับของ BsaB เนี่ยเออคือซึ่งผมจะมีหลายกลิ่นนะก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ความชอบแต่ว่ากลิ่นที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นวานิลานะครับแบบเออมันหอมดีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชิ้นต่อไปละกัน ชิ้นต่อมานะครับนี่ จะเป็นเจ้านี่นะครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้แขวนในรถนะซึ่งหลักๆอ่ะก็ผมก็จะมีอยู่อันนึงอยู่แล้วนะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยมันก็จะแบบ มีหินมาให้หนึ่งก้อนนะแล้วก็จะมีวิธีใช้แล้วก็จะมีตัวน้ำหอมแล้วก็จะมีที่หยดนะนี่นี่ที่หยดเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งก็หยดอย่าเยอะนะเพราะว่าถ้าหยดเยอะเนี่ยเดี๋ยว พอมันแบบ ก้อนก้อนหินนะมันแบบซับน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหยดลงมาที่คอนโซลนะครับต้องระวังก็คือหยดนิดเดียวกลิ่นมันก็หอมแล้ว ต่อมานะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเทียนหอมนะซึ่ง มันเหมาะกับการใช้เองแล้วก็เหมาะกับการเอาไปเป็นของขวัญมากๆเลยนะครับเนี่ยแพคเกจจิ้งเขาแบบมาแบบดีมากเลยนะนี่เห็นปะ นี่สวยงาม ปุ๊บ ก็ใช้เองก็ดีเก็บไว้ซื้อแล้วไว้แจกตอนช่วงปีใหม่ก็ดีเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น diffuser นะครับไปตัวนี้นี่ อันนี้จะเป็นกลิ่น Summer Syrup นะก็คือมันมีหลายกลิ่นนะกลิ่นนี้ก็หอมมากนะกลิ่นที่มันเป็นเสาวรสก็หอมเช่นกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของเด่นของเขาเลยนะ ก็คือเวลาซื้อมาเนี่ยสมมุติถ้าใครยังไม่เคยซื้อมาก่อนก็คือซื้อเจ้าตัวนี้นะเราก็ ซื้อนี่เขาจะมาเป็นแพ็คเป็นแจกันของเขานะ แล้วก็ นี่มันจะมีก้านไม้อย่างนี้นะครับนี่ ซึ่งอย่างเงี้ยสมมุติถ้าคุณซื้อเป็นเซตนะก็จะได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันนะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะใช้แบบเป็นลักษณะแบบประมาณอย่างนี้ นึกออกไหมนี่เนี่ย อันนี้นะ ซึ่งขวดเนี้ยมันจะเป็นแบบ สองร้อย นะ สองร้อย มิลลิลิตร นะ แต่เขามีขวดใหญ่ด้วยนะ เป็น สามร้อยแปดสิบห้า เผื่อใครแบบใช้เยอะนะ ขวดใหญ่ก็คุ้มกว่านะ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือของที่ผมไปจัดมานะครับ กับโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมไปลองดูกันนะครับ ราคาดีมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ